ONE Championship เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ยกย่องนิโค คารินโล เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์แสดงสปิริตนักสู้ยอมรับชกไม่ดีพอทำพ่ายนิโคคารินโลหวังเก็บเป็นบทเรียนล้ำค่าทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นต่อไป ซ้ายฟ้าผ่าเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ วัย 29 ปีจากเชียงใหม่ยืดอกรับข้อผิดพลาดของตนซึ่งเป็นเหตุให้พ่าย TKO ยก 2 ให้กับนิโคคารินโลจอมบูเลือดเดือดวัย 25 ปีจากสกอตแลนด์ในศึก ONE Fight Night 23 เมื่อวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา ดูคลิป ONE Fight Night 23 วันที่ 6 กรกฎาคม 2567 คู่นิโคคารินโล vs เสมาเพชร แฟร์เท็กซ์ นิโค vs เสมาเพชร สำหรับเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ที่เคยมีดีกรีเป็นถึงอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกและผู้ครองตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมายาวนานหวังสานต่อฟอร์มแรงจากไฟต์ก่อนหน้าที่ตนคืนฟอร์มเก่งถอนแค้นโมฮัมเหม็ดยูเนสราบาคู่ปรับเก่าจากแอลจีเรียด้วยการชนะ TKO ตั้งแต่ยกแรกของศึก ONE Fight Night 19 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังทราบข่าวว่ามีคิวต้องขึ้นรายการเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ได้เตรียมตัวอย่างหนักเพื่อมาสู้กับนิโคคาริลโลผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทคนปัจจุบันโดยหวังว่าจะล่าแต้มชัยเพื่อลุ้นสิทธิ์ขึ้นท้าชิงบัลลังก์ในอนาคต นิโค vs เสมาเพชร ไฟต์นี้เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์วางแผนอยากให้นิโคคาริลโลเป็นฝ่ายเดินเข้าทำแต่ทุกอย่างไม่ง่ายเหมือนที่คิดเมื่อคู่ชกจากแดนวิสกี้ก็เตรียมตัวมาดีไม่แพ้กันก่อนตัวเองจะตกเป็นฝ่ายเสียถ้าโดนอาวุธชุดใหญ่แพ้ไปในที่สุด ผมรู้สึกเสียใจและผิดหวังมากเพราะไฟต์นี้ตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก นึกแล้วก็อยากร้องไห้ถ้าผมเอาชนะไฟต์นี้ได้อาจจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปชิงแชมป์ด้วยเมื่อผมได้ปะทะกับนิโคจริงๆแล้วเขาถือว่าเก่งใช้ได้เป็นนักมวยต่างชาติที่ออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกได้หนักคมรุนแรงครับ นิโค vs เสมาเพชร ตอนแรกผมวางแผนจะให้นิโคออกอาวุธก่อนแต่เขาไม่ยอมออกแล้วขยับเดินต้อนเข้ามาเหมือนวางแผนซ้อนแผนเราเอาไว้จังหวะที่เขาปล่อยหมัดแยบผมรู้สึกว่าโดนนิ้วจิ้มตาจนเหมือนตาปิดไปหนึ่งข้าง แต่ผมก็ทนชกต่อไปในแบบที่มองเห็นไม่100%หลังจบยกแรกผมวางแผนแก้เกมบวกแลกแบบทีต่อทีคุณโดนผมโดนใครโดนก็ถือว่าล้มก่อนสุดท้ายเป็นฝ่ายผมที่พลาดไปโดนก่อนครับ เมื่อถามถึงจุดที่น่าผิดหวังในไฟต์นี้เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ยอมว่าตัวเองยังมีข้อบกพร่องอีกหลายอย่างที่ต้องเร่งปรับปรุงแก้ไขพร้อมยันชัดขอกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิมเพื่อตามล่าความสำเร็จระดับโลกต่อไป นิโค vs เสมาเพชร ผมมีข้อผิดพลาดเยอะพอสมควรจังหวะปล่อยหมัดชุดแรกไปก่อนแล้วเมื่อเขาบวกกลับมาผมบังไม่ทันบังไม่มิดก็โดนอาวุธเข้าไปหลังจบไฟต์นี้ผมต้องถอดบทเรียนเพราะผมโดนบ่นมาว่าชอบก้มแต่ไม่ก้มก็ไม่ได้เพราะคู่ชกเขาใหญ่เขากดคอตีเข่าได้ดีครับ หลังจากนี้ถึงแม้เป้าหมายของผมจะอยู่ห่างไกลแต่ผมไม่ย่อท้อผมจะพยายามสู้และกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะนานสักแค่ไหนผมจะกลับไปฝึกฝนตัวเองและดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนขอกลับมาสู้ใหม่สำหรับผมไม่มีคำว่าท้อครับ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.